บอล บอลมึงไหวไก่บ๊อบมึงไหวเออไหว
ดูไอ้เหี้ย มุมร้อยดิ
เฮชา
สวยน้องชายเฮ้ยทงเบลอ่ะ พี่ตีภูมิใจไหมพี่ตีภูมิใจอ่ะ
กูภูมิใจกูภูมิใจตัวมึงเว้ยกูภูมิใจตัวมึงมาก
ไม่เป็นไรถึงแพ้ถึงแพ้เราก็จะสู้ถอดวิญญาณกูบอกให้พวกมึงถอดวิญญาณถอดวิญญาณเล่นเลย ไปเอามีมันไอ้สัสโง่ทำเชี่ยอะไรไอ้ตาบอยควายมึงทำอะไรมึงทำอะไรบ๊อบ
ทำเหี้ยอะไรอ่ะทำเหี้ยอะไร
เออมันบัฟกู มันบัฟกู
มึงก็ได้แต่ภาพไอเด็กเหี้ย ไอ้เหี้ยสอนเหี้ยอะไรไปไม่เคยจำเลยไอ้ควาย โง่ชิบหาย เหี้ยมึงจะฟรีไปถึงไหนเนี่ยมึงอ่ะ สั่งอย่างเดียวสั่งเก่งอย่างเดียวแต่ไม่มีประโยชน์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงมองไม่เห็นกูเหรอฮะ
เออ
ฮะมองไม่เห็นกูเหรอ
ชักเออ
ฮะ
เอาดิเอาดิ
ฮะ ไอ้กูคนเดียวเสียแล้วตอนนี้กูมาคนเดียว
เออเอาดิเอาดิ
แต่กูไม่ลงอ่ะมาดิมาดิ
เออกดไปพูดดิ
มาดิตัดมาดิ ไม่กูขอกูขอ
แจกอะไร
ได้ปะ
ตัวแจกอะไร
ขอหนึ่งหนึ่งได้ปะ
แจกอะไร
ตายแล้วเหี้ยต่อยก็ตายแล้วไอ้บอลอ่ะไอ้เนี่ยต่อยก็ตายแล้ว
บอลอย่าไปยอมไอ้บอลพูดไอ้บอลปั๊บตอบไอ้บอลปั๊บตอบ
กูดิ
ไอ้บอลปั๊บตอบ
ต่อยก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันลุมต่อยกูเนี่ย
ตายแล้ว
เฮ้ยกูจะตายจริง เฮ้ยมึงทำอะไรอยู่อ่ะ
ไอ้บอลต่อยก็ตายแล้ว
เว้ยสับใครไม่โดนเลยอ่ะ
อุ้ยมาเชโคตรเบ้าอ่ะ อุ้ยมาเชเบ้าจริงมาเชเบ้าจริง
เชง้างลมไปสั่นมาเชง้างลม
มาเด็กกูเป็นตัวตลกไอ้เหี้ย
โอ้ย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  อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
เว้ยมึงเป็นตัวตลกเหรอ
มาต่อยดิ
ไม่ไม่ผิดหรอกไอ้เหี้ย
พี่
มีสิทธิ์ไหมครับมีสิทธิ์ไหมครับ พ่อไม่ไว้มีสิทธิ์ไหมครับอยากจะขอห่วงแขนอยากเป็นแฟนโอ้ย
ของเธอ